สวัสดีค่ะ วันนี้คิดว่าจะทำเมนูอาหารนานาชาติไทยค่ะ ก็คิดถึงส้มตำเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ หญิงขอทำเมนูส้มตำฉบับเคลียร์ตู้เย็นบ้านหญิงค่ะ มีอะไรหญิงก็ขอใส่ๆเข้าไปเลยนะคะ มะละกอวันนี้ตั้งใจจะสับค่ะ สับสับไปสับมานะคะ หญิงขอขูดดีกว่าค่ะ ในการตำส้มตำของหญิงนะคะ หญิงจะใส่ทั้งพริกแห้งและพริกสดเลยค่ะ หญิงเริ่มตำพริกแห้งก่อนนะคะ จากนั้นหญิงตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ น้ำปลาค่ะ ตามหาน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ผักที่เหลือจากน้ำพริกกะปิค่ะ ก็จะมีมะเขือเหลืองนะคะ มะเขือม่วงค่ะ แบ่งมะเขือนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กสักนิดนึงค่ะ ตามด้วยมะเขือเครือนะคะ หรือมะเขือส้มลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ชิมรสดูค่ะ หญิงเพิ่มน้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ หญิงมีหอยเสียบอร่อยๆอยู่นะคะ หญิงก็ใส่หอยเสียบลงไปด้วยค่ะ อย่าตักเอาน้ำเขาขึ้นมาด้วยนะคะ เอาแค่หอยพอค่ะ ตามด้วยหอยดองนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นหอยเป๋าฮื้อดองค่ะ เป็นหอยเป๋าฮื้อดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ ที่บ้านหญิงมีอยู่ค่ะ หญิงก็จะตัดให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ หมึกดองนะคะ แซลมอนดองค่ะ ที่บ้านมีอยู่นะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วหญิงก็ก้มมองดูที่ครกนะคะ จะบอกว่าเครื่องแน่นมากๆเลยค่ะ ยังไม่ได้ใส่เส้นเลยค่ะ แต่หญิงขอใส่เส้นสักนิดนึงนะคะ ให้เขาดูเป็นส้มตำก่อนค่ะ หญิงก็จะใส่เส้นมะละกอนะคะ ลงไปแค่เล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูส้มตำของหญิงในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ หญิงไม่ได้ไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ทุกอย่างมีอยู่ในตู้เย็นหมดเลยนะคะ โรยสตอเพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะ สตอนี้ก็ซื้อมากินตอนตำน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ลืมกินค่ะ ทีแรกนะคะ หญิงก็กะว่าหญิงจะทำเมนูส้มตำแบบธรรมดาค่ะตำไปตำมานะคะ เครื่องแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ยังมีแซลมอนเหลืออยู่ค่ะ หญิงก็ไม่อยากเก็บเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ให้หมดเลยค่ะ ได้เวลากินเมนูแซ่บๆของหญิงวันนี้แล้วค่ะ เมนูส้มตำนะคะ ก็มีผู้ติดตามนะคะ บอกว่าอยากให้หญิงนะคะทำเมนูส้มตำให้ดูหน่อยค่ะ วันนี้ก็จัดให้ดูกันแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ หญิงก็ขอตำส้มตำในแบบของหญิงค่ะ มีอะไรหญิงก็จะขอโละโละใส่เข้าไปนะคะ เครื่องจะดูรกๆแบบนี้เลยค่ะ ความแซ่บความอร่อยนี่ต้องยกให้เลยนะคะ หญิงจะบอกว่านัวแล้วก็แซ่บมากๆเลยค่ะ หอยเสียบนะคะ เวลาที่ใส่ไปกับส้มตำนะคะ จะทำให้เพิ่มอรรถรสในการกินเมนูส้มตำขึ้นเยอะเลยค่ะ แนวการทำอาหารของหญิงนะคะ หญิงจะเป็นคนที่ทำอาหารแบบว่ามีอะไรก็จะใส่ๆไปค่ะ รสชาติอาหารของหญิงนะคะ หญิงจะเป็นคนที่ชอบรสจัดแล้วก็กินอาหารรสเข้มข้นมากค่ะ ส้มตำครกนี้ของหญิงนะคะ หญิงบอกเลยค่ะว่าอร่อยนัวสุดๆไปเลยค่ะ อันนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อดองซีอิ๊วเกาหลีนะคะ หญิงก็เพิ่งเคยเอามาใส่ส้มตำครั้งแรกค่ะ กินจะมีรสสัมผัสที่หนึบหนึบกรุบกรุบอร่อยดีมากเลยค่ะ มีหมึกดองด้วยนะคะ แล้วก็มีแซลมอนดองนะคะ ก็โหแต่ละอย่างก็คือมีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีหอยดองด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ อันนี้หญิงชอบกินมากค่ะ วันนี้นั่งกินส้มตำคนเดียวนะคะ ก็จะเหงาๆหน่อยค่ะ แฟนมาช่วยกินนิดนึงนะคะ เพราะว่าแฟนกินไข่ต้มไปประมาณแปดลูกแล้วค่ะ แล้วก็กินน้ำพริกไปนะคะ แล้วก็กินไก่ไปอีกนะคะ ก็เลยกินส้มตำของหญิงได้แค่นิดเดียวค่ะ วันนี้หญิงก็เลยรับบทเป็นคนกินส้มตำคนเดียวเลยค่ะ อร่อยแซ่บค่ะ คลิปนี้หญิงก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายค่ะ